โอเคครับ อันนี้เป็นแท้งเวฟ125นะครับ ส่งมายิงทรายน้ำล้างผิวนะครับ ผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าบอกขอขาวๆก็ จัดให้เนียนขาวเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ส่งงานส่งมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ขาวใส เห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับ ซูมมาใกล้ๆครับ นี่นะครับ วิบวับ <coughs> โอเคครับ ถ้าสนใจที่จะ ยิงทรายล้างผิวด้วยระบบ Vapor Brush นะครับ ส่งมาได้ที่เราได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการขอบคุณครับ